โรงเรียนบ้านหนองขวาง โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการพงศักดิ์พุทธลา ได้เล็งเห็นว่าชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ และกล้วยน้ำว้าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันจนมีปริมาณมากเกินความต้องการของท้องตลาด ทำให้ราคาตกต่ำ ผู้อำนวยการจึงมีนโยบายกับครูในโรงเรียน ให้คิดและหาวิธีนำกล้วยน้ำว้ามาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน และยังสามารถเป็นอาชีพให้นักเรียนเมื่อจบการศึกษาออกไป คณะครูโรงเรียนบ้านหนองขวางจึงนำนโยบายที่ท่านผู้อำนวยการได้ให้นั้น มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติการแปรรูปกล้วยน้ำว้า เป็นขนมและอาหารต่างๆ ได้หลากหลายชนิด เช่น กระยาสารทกล้วย กล้วยเคลือบช็อกโกแลต กล้วยเบรกแตก ไส้อั่วกล้วย เมี่ยงกล้วย เป็นต้น โดยมีคุณครูบังออนสร้อยสูงเนิน และครูเขื่อนแก้วอันแสน เป็นผู้ฝึกสอน ที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านหนองขวาง ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากกล้วยน้ำว้า จนได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ จนเป็นที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมากมาย เช่น ถ่ายทำรายการ Amazing บุรีรัมย์ จากสถานีโทรทัศน์ บุรีรัมย์ชัยแนล จานส้ม ไอ พี เอ็ม โครงการอาชีพค้าขาย วันที่ สี่ กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เราอยู่ที่ไหนพี่
โรงเรียนบ้านหนองขวางครับ
ห้าสิบเจ็ดณโรงเรียนบ้านหนองขวาง
ใช่อำเภอคู่
เหมือง
ใช่แล้วตอนนี้
ทำไมต้องมาแย่งกันพูดไม่เข้าใจเนี่ย
เอาก็อยากให้มีส่วนร่วมเนาะ
ต้องมีส่วนร่วมอยู่อ่ะตอนนี้เรามาอยู่กับผอผู้อำนวยการนะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็คุณครูด้านหลังด้วยนะคะ
ใช่นะครับ ผมมองดูมีแต่คนสวยๆนะโดยเฉพาะสองท่านเนี่ยเนี่ย
วันนี้ ใช่ ไม่ใช่นะคุณครูผู้ชายนะคะ
ตกใจ
อ่าวันนี้เราก็มาเยือนที่นี่แล้วนะคะเราก็อยากจะมาเกี่ยวกับโครงการโครงการหนึ่งนะที่โรงเรียนนี้นี่เขาสร้างขึ้นมานะคะ
อ่ะ ครับ ครับ อืม
เป็นโรงโครงการเกี่ยวกับนักเรียนนะคะเป็นการสร้างรายได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราฟังจากปากท่านผอเลยดีกว่า ว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับเดี๋ยวให้
ครับ
ะ
ผอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม ชื่อพงศักดิ์พุทธลาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขวางนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อำเภอคูเมือง
อืม
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม โครงการนี้เนี่ย
เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไร
เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรแล้วก็วัตถุประสงค์นี่ที่ที่จะทำกิจกรรมแล้วก็โครงการนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ครับ คือโครงการนี้จริงๆโรงเรียนเราได้ทำกิจกรรมต่อเนื่องมา สองสามปีแล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้มาสอดคล้องกับนโยบายของทางราชการ
อืม
อืม
ค่ะ
ที่จะต้อง อ่าทำให้ โรงเรียนบ้านหนองขวาง หรือว่าโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองขวางเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินโรงเรียนดีศรีตำบล
อืม
อืม เป็นโรงเรียนของตำบลด้วย
อ่าแล้วก็มาสอดคล้องกับนโยบายของทางราชการว่าจะต้องยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหนึ่งแล้วก็
อืม
โรงเรียนทำมาหากิน
ครับ
หรือว่าสร้างรายได้ระหว่างเรียนนี่แหละครับเป็น
อืมค่ะ
อืม
โครงการที่มาสอดคล้องกันพอดี
ครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กนักเรียนทำแล้วมีความสุข
อืม
คุณครูก็มีความสุข
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้กิจกรรมนี้เรา พัฒนาได้อย่างชัดเจน
อืม
อ่าซึ่ง
อืม
การ ทำที่มีความสุขการกิจกรรมที่มีความสุขส่งผลตรงนี้จนทำให้เด็กนักเรียนไปแข่งขันระดับภาคได้ระดับเหรียญทอง
ครับ อืม
อืม
มาสามปีติดต่อเนื่องกันแล้วนะครับ
ครับ
อ๋อเป็น
ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนส่งเสริม
ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆด้วยเหมือนกัน
ครับ
ใช่นะคะ
นะครับก็ทำให้อาจารย์มีแนวความคิดนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นมากี่ปีแล้วอาจารย์
จริงๆก็ทำมาหลายปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วย พอเราทำมาหลายปีก็ทำให้เห็นรูปร่างชัดเจนขึ้นว่าการพัฒนาควรจะเป็นทางทางไหน
อืม อืม อืม
เพราะว่าอย่างผลงานของเราตรงนี้ก็คือการแปรรูปกล้วย
อืม
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากกล้วยก็พัฒนามาเรื่อยจนตอนนี้เป็น ถือว่าเป็นผลงานที่ใกล้เคียงกับตลาดมาก
คือ
อืม
นะครับเราเราสามารถ
ส่งเสริมอาชีพให้มันเข้าสู่ตลาดได้
แข่งขันกับในในตลาดได้นะครับ
ครับ
อืม
โอ้ก็เรียกว่า
นี่คือ สิ่งที่โรงเรียนต้องการให้นักเรียนได้รับ เพราะว่ามันเป็นการสร้างอาชีพให้นักเรียนติดตัวไป
ใช่
อ่า
ด้วย
คือพูดง่ายๆคืออุ๊ยขนลุก
อืม
คือพูดง่ายๆนะนักเรียนก็ได้ประโยชน์ด้วย
อ่า
ครับ
ได้อิ่มด้วยมี
อ่า
ใช่ได้สนุกด้วย
รายได้ด้วยระหว่างเรียนแล้วก็สนุกด้วยแถมได้ทำกิจกรรมอีกต่างหาก
อ่า คุณครูก็มีความสุขนะคะ
ครับ
อ่านะครับ
อ่ะ
เขาสามารถที่จะไปพัฒนาหลังจากที่เขาจบไปแล้ว
ดู ครับ ครับ
ค่ะ
ความรู้จะติดตัวสามารถที่จะพัฒนาต่อไปเป็นอาชีพ
นี่
อืม
ได้
นี่นะครับ
นี่ก็คือวัตถุประสงค์ของโรงเรียนแล้วก็ท่านผอที่จัดทำขึ้นเพื่อนักเรียนนะคะ
ครับ ต้องนะฮะวันนี้ขอบคุณผอมากนะครับนะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคะ
ยังมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ให้ความรู้ได้ดีด้วย
นะคะ ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูบางออนสร้อยสูงเนินค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
คุณครูเป็นผู้
คุณครูบางอ่อน
ริเริ่มหรือเปล่าคะเกี่ยว
ครับ
ค่ะเป็น
กับโครงการนี้
ค่ะ เกี่ยวกับโครงการสร้าง
อืม
ค่ะ
อืม
อาชีพสร้างรายได้ให้กับนักเรียนเป็นครูผู้ฝึกสอนเด็ก
ค่ะ อ๋อ
ร่วมกับคุณคณะครูในโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
กิจกิจกรรมที่อาจารย์ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยรวมไปถึงรางวัลเนี่ย
ก็ ค่ะ
อาจารย์ที่เริ่มทำมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยอะไรบ้างอาจารย์
ตั้งแต่เริ่มแรก
ตั้งแต่แรก
อ่า
ก็ก็เป็น ทำขนมทั่วไป
ครับ
ค่ะ
นะคะก็มาทีนี้ก็จะมีการแข่งขัน
อืม
ระดับ กลุ่มระดับภาคระดับอำเภอ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยส่งกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับแปรรูปกล้วย
อืม
แปรรูปอาหารเกี่ยวกับกล้วย แรก ๆ เราก็เราเราจะได้ไปแข่งขันระดับภาคทุกปี
ครับ
นะคะแต่ว่าก็เราก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จากเมื่อก่อน แข่งแค่ แปด อย่าง
อืม
เป็น สิบ อย่าง แต่ปีที่แล้วนี้ ยี่สิบเจ็ด อย่าง
ฮะ
อืม
ยี่สิบเจ็ด
กี่อย่าง
ยี่สิบเจ็ด
รายการ ที่เอากล้วยมาแปรรูปทั้งหมดนะคะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศการแปรรูปอาหารนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นักเรียนที่มีคุณภาพงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลิตภัณฑ์นักเรียนงานวันสหกรณ์นักเรียน จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการคัดเลือกจากสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสมาคมองค์กรการค้าแห่งประเทศไทย ร่วมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นักเรียนที่มีคุณภาพ งานศิลปะหัตถกรรมเยาวชนไทย ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่า กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแปรรูปอาหารนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม จังหวัดนครปฐม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดร้านค้าดีเด่น ประเภทอาหารและเครื่องดื่ม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง กรุงเทพมหานคร ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมจัดนิทรรศการและการจัดจำหน่ายสินค้าจากผลงานนักเรียน งานการศึกษาสร้างชาติตลาดคลองพดุงสร้างสุข ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ตลาดคลองพดุงกรุงเกษม กรุงเทพมหานคร นี่คือรางวัลอันภาคภูมิใจส่วนหนึ่งของพวกเราชาวโรงเรียนบ้านหนองขวาง ที่ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขัน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม โรงเรียนบ้านหนองขวางยังจะมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์การแปรรูปอาหารจากกล้วยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์ต่อนักเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป
ชุมชนร่วมแรงพัฒนาศรัทธาสร้างสรรค์ ให้โรงเรียนบ้านหนองขวางรุ่งเรืองวิไล ชูคำขวัญ